สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง 24OHYES Entertainment วันนี้ก็จะเป็น EP 2 ที่เราทำการหาปลาจาก EP 1 ที่แล้วนะครับ นี่ก็จะคือบรรยากาศที่เรากำลังจะไปหาปลากันนะครับ เราจะขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านน้ำแล้วก็ผ่านทุ่งนาแบบนี้กันเลย โดยรวมก็จะเป็นวิวที่สวยงามแล้วก็อากาศค่อนข้างจะร้อนนิดนึงครับ แล้วก็ค่อนข้างจะเป็นอุปสรรคนิดนึงครับ เพราะว่าต้องผ่านน้ำผ่านทุ่งนาที่แบบว่าดินมันไม่ค่อยดีทางดูสิ หนทางแบบนี้คลึกคลักมากเลยคือ แต่ก็สนุกด้วย เพราะว่านานๆทีจะได้เจอครับนี่ การเดินทางครับ น้ำลึกมากครับ ผมกลัวมากครับ กลัวว่ารถจะเสีย แต่ว่าพวกชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่าไม่กลัวเขาชินกันแล้ว เพราะว่าปกติก็ขับกันแบบนี้อยู่แล้ว นี่ ลึกมากนะน้ำ น้ำลึกมากเลย แต่ว่าใจสู้ครับ นี่ นานๆจะได้มาเจอสักทีครับ บรรยากาศแบบนี้ ได้มาพักผ่อน แล้วก็ผจญภัยไปในตัวเลยครับ มันอาจจะไม่มีวิวที่งดงามเท่าไหร่ แต่ว่าก็นานๆทีได้มาพักผ่อน แล้วก็บวกกับการที่เราได้มาผจญภัยด้วยนี่ สนุกดีครับ เดินทางไปด้วย หัวเราะไปด้วย กับเพื่อนๆนี่มีโยกมีเยกบ้างรถ <laughs> ก็สนุกไปอีกแบบ หาความตื่นเต้นให้ชีวิตครับ นี่ เขาบอกว่าจากที่เราจะไปเขาจะขับไป 30 นาทีครับ ถึงจะถึงจุดหมาย แล้วก็ต้องเดินไปอีกทีครับ นี่เพื่อนน่ะผิดทางแล้วเพื่อน ทางนี้ ทางนี้ <laughs> ยิน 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 ตามคน <laughs> ลึกมากน้ำอะ ดูสิ ลึกขนาดนี้เขายังขับกันได้เลย ถ้าเป็นบ้านเราแล้วก็จะกลัวมากเลย เพราะว่าถ้ารถดับอะ น้ำจะเข้าตรงเครื่องยนต์ แล้วก็จะทำให้รถเสีย ไปไม่ได้เลย ทีนี้ต้องพาจักรด้วย แต่ชาวบ้านแถวนี้เขาชินกันแล้วครับ นี่ ขาน้ำไปประมาณ 4-5 จุดนี่แหละ ดูสิ ก็สนุกไปอีกแบบแบบนี้ นานๆทีจะได้มีบ้าง น้องๆเขาน่ารักมากเลย คอยพูดตลอดทางเลยครับ นี่ก็จะมาถึงที่เราจอดรถ แล้วก็จะทำการเดินเท้าต่อนะครับ นี่เพื่อนก็บอกว่าเหนื่อยมาก แดดร้อนด้วยนี่ เจ้าภาพ ยังไหวอยู่ สวยมาก <laughs> แถวนี้บ้านผมเอง เขาบอกว่างั้นนะ นี่มาถึงแล้วขั้นสุดท้าย สนุกดีครับ ได้พักใจพักกาย แล้วก็ท่องเที่ยวไปในตัว และนี่เราก็จะเดินเท้าไปกันแล้วนะครับ นี่ เดินต้อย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  กว่าจะถึงก็ 30-40 นาทีครับ ต้องเดินไปผาภูเขาแล้วก็ทุ่งนาไปครับ เดี๋ยวจะถึงทุ่งนาอีกที นี่เดินไปอย่างความมั่นใจเลย อากาศร้อนแต่ก็สู้สุดใจนะ มันก็ดีอีกอย่าง ได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วย เพราะว่าปกติก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายกันครับ เดินให้เหงื่อออกคลายร้อนกันบ้าง และสุดท้ายเราก็มาถึงที่เราจะทำการล่าแล้วนะครับ ต้องประหยัดแบตด้วยเพราะว่าที่บ้านเขาที่ป่าไม่มีที่ชาร์จไง ก็เลยต้องได้ถ่ายบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างแต่ว่ารายละเอียดก็ไม่ได้ถ่ายเท่าไหร่ ได้ถ่ายแค่เริ่มต้นนี้ ผมก็จะเป็นคนแรกที่เข้าไปเปิดครับ เพื่อนๆก็จะเกียมเครื่องอะไรรอเราอยู่ นี่ ยืดสายเข้าไป ยืดสายเข้าไป <laughs> หน้ากากยังไม่ได้เลยต้องล้างด้วย เพื่อนๆของเราก็จะให้กำลังใจกันอยู่ข้างๆนี้ นี่ ทานส้มกันครับ กรุบกรับกรุบกรับอย่างอร่อยเลย เราก็ไม่สนละเห็นปลาเยอะก็จะลงไปก่อน ปื้ม เข้าไปเลย ว่ายว่ายจ้องดูส่องดู นี่ดำเข้าไป นี่ก็จะเป็นตัวทมิฬของเราจะได้เป็นปลาดุกป่านะครับ ไซส์โอเคเลย ใหญ่น่าจะใหญ่สุดแล้วที่ป่าแห่งนี้ครับ ป่าเยอะมากแต่ว่าไม่ได้มีตะข่ายดักไว้ มันก็เลยวิ่งเร็วมากนี่เพื่อนก็คอยให้กำลังใจกัน ตัดมาอีกทีก็จะเป็นเวลาที่เราทำการทำอาหารแล้วตอนนี้ก็คือเราปิ้งกัน เราย่างใกล้จะสุกแล้วนี่บางส่วนก็สุกแล้ว เพื่อนก็ไล่แมงวันกัน น่าทานอีกแล้วครับ ผมชอบมากเวลาที่ได้มาทานอาหารอยู่ในป่าทำอะไรอยู่ในป่า เพราะว่ามันอร่อยมาก มันไม่เหมือนกับเราอยู่ที่บ้านไง วันนี้ก็พอได้อยู่นิดหน่อยครับ นี่ ปลาเยอะมาก แต่ว่าต้องมาไกลด้วย เอาแค่ที่เราหาได้ครับ และก็พอแบกไหวครับ นี่ อาหารหอม นี่ก็คือเรามาถึงบ้านกันแล้วครับ ไม่ได้ถ่ายตอนเดินกลับเพราะว่าแบตเราหมดครับ นี่ก็จะเป็นปลาที่เราหามาได้ทั้งหมดเลย เพื่อน โอเค ก็เยอะอยู่ ไซส์กำลังดี <laughs> ดูสิ เยอะอยู่ ปลาธรรมชาติเนี่ย ตัวใหญ่อยู่นะ <laughs> เราก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดี